ดีขึ้นนะคุณเริ่มยาวขึ้นเพราะคำกำหนดมัน หนึ่งคำกับสองคำหายใจเข้าพุทหายใจออกโธมันคำเดียว สภาวะหนึ่งคำแต่พอหายใจเข้ามันสองคำคือพองหนอ ยุบหนอคุณก็จะนิ่งขึ้นละเอียดขึ้น นะ มาดูที่นี่เลยคุณยังติดและคุณติดการกำหนดแบบอย่างเงี้ย แต่มาดูที่นี่ท้องพักไว้ก่อน นะครับให้หายใจเข้าพองดูที่เนี่ยตวงอกมันพองแน่คุณหายใจเข้ามันพองแน่ มันไม่มียุบหรอกครับมันยุบไม่ได้ พอหายใจออกมันถึงจะยุบ คุณอ๋อสลับกันมาตั้งนาน ถ้าดูที่ท้องพอหายใจเข้าเขมวท้อง เพราะคุณติดที่จมูกไงพุทโธ พอหายใจเข้าคุณก็เขมวท้องเพราะมันมาคุ้นเคยที่จมูก นะครับดีทำถามดี นะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ขออธิบาย การกำหนดธรรมะในเวทนาสี่ และสภาพวิญญาณโยมถาม Google เลยอาตมาเดี๋ยวตอบผิด ถาม YouTube Google คุณ